แนะนำ 5 มือถือระดับตัวท็อปที่มีราคาถูกกว่ามือถือตัวท็อปรุ่นอื่นที่มีขายในปัจจุบัน มือถือส่วนใหญ่ที่เอามาแนะนำก็จะมีสเปคสูงกว่ารุ่นอื่น มีสเปคใกล้เคียงกับตัวท็อปรุ่นอื่น ทั้งในเรื่องของ CPU ความแรง คุณภาพหน้าจอ คุณภาพลำโพง ระบบชาร์จ ในเรื่องของกล้องและการใช้งานโดยรวมสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นฉบับเร่งรัดรวดเร็วเข้าใจง่ายและใช้เวลาน้อยมากๆ รุ่นแรกหรือว่าอันดับที่ 1 ของวันนี้ก็จะเป็น Xiaomi 12 จุดเด่นของรุ่นนี้ก็คือ CPU ที่แรงมากๆอย่าง Snapdragon 8 Gen 1 มีคุณภาพหน้าจอดีมากๆ ขอบจอโค้ง Refresh Rate 120 Hz มีระบบสแกนนิ้วใต้จอ ถ่ายวิดีโอ 8K ได้ มีระบบกันสั่น กล้องหน้า 32 ล้าน รองรับ 5G รองรับ Wi-Fi 6E มีลำโพงคู่ที่ได้รับการปรับจูนเสียงโดย Harman Kardon รองรับระบบชาร์จเร็ว 67 วัตต์ และนอกจากนี้ก็ยังรองรับชาร์จไร้สายอีก 50 วัตต์ ราคาก็คือ 17,900 บาท เป็นรุ่นที่มีคุณภาพหน้าจอดีแทบจะไม่ต่างจากมือถือตัวท็อปรุ่นอื่น ลำโพงดังเสียงดีชาร์จเร็ว ในเรื่องของการรองรับเครือข่ายต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น 5G Wi-Fi 6E รวมถึงในเรื่องของกล้องก็ถือว่าทำได้ดีมากๆ ในระดับเดียวกับตัวท็อปเลย อาจจะไม่รองรับการทนน้ำทนฝุ่น กล้องหน้าถ่ายวิดีโอความละเอียดสูงไม่ได้ การถ่ายวิดีโออาจจะยังสู้เจ้าตลาดไม่ได้ แต่สเปคในส่วนอื่นที่ให้มา ก็ถือว่าอยู่ในระดับตัวท็อปทั้งหมดเลย อีกหนึ่งจุดที่ปฏิเสธไม่ได้ก็คือมีราคาค่าตัวถูกกว่ามือถือตัวท็อปรุ่นอื่นค่อนข้างเยอะเลย รุ่นที่ 2 ของวันนี้ก็จะเป็น Samsung Galaxy S22 5G เป็นรุ่นที่หน้าจอเล็กคุณภาพดี Refresh Rate สูง CPU แรง จะเป็น CPU Snapdragon 8 Gen 1 ถ่ายวิดีโอ 4K ได้ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลัง มีระบบกันสั่นที่ค่อนข้างดี เอาไปถ่ายวิดีโอทำคอนเทนต์แบบจริงจังได้เลย นอกจากนี้ก็ยังมีสแกนนิ้วใต้จอ มีลำโพงคู่ที่ถูกปรับจูนเสียงโดย AKG รองรับ Wi-Fi 6 รองรับ 5G ที่โดดเด่นมากๆก็คือรองรับการทนน้ำทนฝุ่น IP68 ราคาค่าตัวจะอยู่ที่ 24,000 บาท บางร้านก็จะขายในราคาประมาณ 20,000 นิดๆ ถือว่าแล้วแต่ร้านที่ขายก็แล้วกัน สเปคอาจจะต่ำกว่ารุ่นอื่น ก็จะเป็นในเรื่องของแบตเตอรี่ความจุน้อยกว่า รองรับชาร์จเร็วแค่ 25 วัตต์ หน้าจอเล็กแต่ก็พกพาสะดวกถือง่ายน้ำหนักเบา อาจจะไม่ใช่รุ่นที่ดีที่สุดในบรรดามือถือ Samsung ในปัจจุบัน แต่ก็เป็นมือถือตัวท็อปน้องเล็กที่สุดของ Samsung และมีราคาค่าตัวถูกที่สุดในบรรดาตัวท็อปของ Samsung สำหรับรุ่นที่ 3 ก็คือ Realme GT Neo 3 เป็นรุ่นที่จอใหญ่ 6.7 นิ้ว Refresh Rate 120 Hz เป็นจอ AMOLED ให้หน่วยความจำภายในมาเยอะถึง 256 กิก ถ่ายวิดีโอ 4K ได้ มีระบบกันสั่น มีสแกนนิ้วใต้จอ รองรับ Wi-Fi 6E รองรับ 5G มีลำโพงคู่ แบต 5,000 มิลลิแอมป์ที่โดดเด่นกว่ารุ่นอื่นก็คือรองรับชาร์จเร็ว 80 วัตต์ CPU ที่แรงมากๆ อย่าง MediaTek Dimensity 8100 5G อาจจะไม่ได้แรงที่สุดในปัจจุบัน แต่ก็เป็น CPU ที่แรงมากๆ ระดับตัวท็อปที่โดดเด่นกว่ารุ่นอื่นก็คือควบคุมความร้อนได้ค่อนข้างดี ราคาค่าตัวจะอยู่ที่ 16,990 บาท บางร้านก็จะขายในราคาถูกกว่าหรือว่าแพงกว่า ถือว่าแล้วแต่ร้านที่ขายก็แล้วกัน เป็น CPU ที่แรงมากๆ หน้าจอใหญ่ หน้าจอคุณภาพค่อนข้างดี อาจจะไม่ได้ดีเท่าตัวท็อปรุ่นอื่น แต่ก็อยู่ในเกรดที่ดีมากๆ นอกจากนี้ก็ยังรองรับ Wi-Fi 6E แบตเตอรี่เยอะ ชาร์จแบตเตอรี่เต็มเร็วมากๆ ให้หน่วยความจำภายในมาโคตรเยอะ ควบคุมความร้อนได้ดี และมีราคาถูก ที่เสียเปรียบรุ่นอื่นก็จะเป็นในเรื่องของการถ่ายวิดีโอ ในเรื่องของกล้อง ไม่รองรับการทนน้ำทนฝุ่น แต่ก็ทดแทนมาด้วยสเปคในส่วนอื่นที่ดีกว่าและมีราคาถูกกว่า สำหรับรุ่นที่ 4 ของวันนี้ก็จะเป็น Realme GT Neo 3T เป็นรุ่นที่มีจอใหญ่ 6.62 นิ้ว refresh rate 120 Hz เป็นหน้าจอแบบ AMOLED มีระบบสแกนนิ้วใต้จอ รองรับ Wi-Fi 6 รองรับ 5G มีลำโพงคู่ แบต 5,000 มิลลิแอมป์และรองรับชาร์จเร็ว 80 วัตต์สำหรับ CPU ก็จะเป็น Snapdragon 870 อาจจะไม่ได้เป็นตัวที่แรงที่สุดในปัจจุบัน แต่ก็เป็น CPU ที่ค่อนข้างแรงใช้งานลื่นเล่นเกมดี และที่โดดเด่นกว่ารุ่นอื่นก็คือควบคุมความร้อนได้ดีมากๆ ราคาจะอยู่ที่ 11,999 บาท จุดที่ทำให้รุ่นนี้น่าสนใจกว่ารุ่นอื่นก็คือราคาถูกกว่าเยอะมากๆ แต่ก็ให้สเปคในหลาย ๆ ส่วนมาค่อนข้างดี ทั้งในเรื่องของหน้าจอ การรองรับเครือข่ายต่างๆ ลำโพงคู่ แบตเยอะชาร์จเร็ว 80 วัตต์ CPU อาจจะไม่ได้แรงที่สุดในปัจจุบัน แต่ก็ควบคุมความร้อนได้ดีกว่ารุ่นอื่น จุดเสียเปรียบก็จะเป็นในเรื่องของกล้อง การถ่ายภาพ การถ่ายวิดีโอ หน่วยความจำ คุณภาพหน้าจอ อาจจะเป็นหน้าจอชนิดเดียวกับรุ่นอื่น แต่คุณภาพอาจจะไม่ได้ดีเท่าตัวท็อปรุ่นอื่น นอกจากนี้ก็ยังเสียเปรียบในเรื่องของงานประกอบโดยรวม อาจจะมีจุดเสียเปรียบรุ่นอื่นค่อนข้างเยอะ แต่ก็มีราคาถูกกว่าเยอะมากๆด้วยเช่นกัน ใครที่เน้นสเปคแรง ราคาถูกชาร์จเร็วแบตเยอะเอาไปเล่นเกม เอาไปกดงาน หรือเน้นความคุ้มค่าก็ไปจัดตัวนี้มาใช้งานได้เลย คุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์แน่นอน รุ่นที่ 5 หรือว่ารุ่นสุดท้ายของวันนี้ก็จะเป็น vivo V25 Pro สำหรับรุ่นนี้แน่นอนว่าไม่ใช่รุ่นที่มี CPU แรงราคาถูกอะไรมากมาย แต่จุดขายของรุ่นนี้ก็คือหน้าจอขอบโค้งเป็นจอแบบ AMOLED refresh rate 120 Hz ให้แรมมาเยอะมากๆ ถึง 12 กิก หน่วยความจำ 256 กิก กล้องหลังถ่ายวิดีโอ 4K ได้ มีระบบกันสั่น กล้องหน้า 32 ล้าน มีสแกนนิ้วใต้จอ รองรับ Wi-Fi 6 รองรับ 5G แบต 4,830 มิลลิแอมป์และชาร์จเร็ว 66 วัตต์ ราคาค่าตัวค่อนข้างสูงถึง 19,999 บาท ในเรื่องของความแรงอาจจะสู้รุ่นอื่นในราคาเดียวกันไม่ได้ เพราะรุ่นนี้ใช้ CPU เป็น MediaTek Dimensity 1300 แต่จุดที่โดดเด่นก็คือ RAM 12 กิก หน่วยความจำ 256 กิก มีคุณภาพกล้องหลังค่อนข้างดี ที่เป็นจุดขายก็คือ เป็นรุ่นที่เหมาะกับการถ่ายรูปคน เหมาะกับการถ่ายเซลฟี่มากที่สุดในบรรดามือถือที่เอามาแนะนำ นอกจากนี้ก็ยังมีแบตเตอรี่ค่อนข้างเยอะรองรับชาร์จเร็ว และเป็นมือถือของ vivo ซึ่งปกติแล้วเราก็ไม่ได้เห็น vivo เน้นขายสเปคแรง เน้นขายราคาถูกอะไรมากมาย ได้เท่านี้ก็ถือว่าดีมากๆสำหรับสาวกของ vivo จุดที่เสียเปรียบรุ่นอื่น ก็ถือว่ามีมาค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ทั้งในเรื่องของการถ่ายวิดีโอ ไม่รองรับการทนน้ำทนฝุ่น ไม่รองรับ Wi-Fi 6E และที่เสียเปรียบมากๆก็คือรุ่นนี้ให้ลำโพงมาแค่ตัวเดียว และเสียงที่ได้จากลำโพงก็ไม่ได้ดีเท่าที่ควร ใครที่สนใจรุ่นไหนอยากได้มือถือรุ่นไหน อยากได้รุ่นที่มีดีไซน์สวยสเปคระดับตัวท็อปแต่มีราคาถูก หรืออยากได้รุ่นที่จอเล็กพกพาง่ายถ่ายวิดีโอดี เป็นมือถือแบรนด์ดัง หรือบางคนอาจจะอยากได้มือถือไปเล่นเกม เน้นราคาถูกสเปคแรงเล่นเกมดี หรืออยากได้มือถือไปถ่ายรูปถ่ายเซลฟี่ต้องการความจำเยอะๆเก็บรูปได้เยอะๆ ก็ถือว่าแล้วแต่การใช้งานแล้วก็งบในกระเป๋าก็แล้วกัน ใครที่สนใจอยากได้รุ่นไหนก็คลิกลิงก์ด้านล่าง และสั่งซื้อรุ่นที่ต้องการได้เลย ทุกร้านเป็นตัวแทนจำหน่ายโดยตรงของแต่ละแบรนด์ เชื่อถือได้และขายของแท้ทุกร้านแน่นอนสำหรับคลิปนี้ก็คงจะจบลงเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าก็แล้วกัน สวัสดีครับ ถ้าชอบถูกใจยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยจะดีมากๆเลย